นี่ท้ายๆเนาะหุยฮังเล โอ้อันนี้น่ากินค่ะ อันนี้เอาไปกินเฉยๆก็ได้เลยเหรอคะ
เฉยๆก็ได้ค่ะกินกับพริกเกลือ
อ๋อกินพริกเกลือก็ได้นะคุณผู้ชมดูดิ
ตำก็ได้
หายากนะเนี่ยเอาดีๆ แล้วก็มีเสาวรสนะร้านนี้ของป่าหนังเริ่มเลยค่ะ ปลาแม่น้ำนะคะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชม ทรงเครื่องข้าวขาหมูโบราณ40 บาท นี่ โอ้ร้านนี้เขาจะมีความฉ่ำฉ่ำเลยนะคะเนี่ยฉ่ำกะทิเลยอะ
อันนี้หอยทรายค่ะ อันนี้หอยตลับ
หอยทรายหอยตลับ อืม ลูกชิ้นนะร้านนี้นะคะ
เฮ้ยพี่ตั๊กมา
<laughs> คนก็เยอะอยู่นะ จะเยอะช่วงสายๆอะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ บรรยากาศเช้าเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ตักมาที่แก่งคอยนะคะ ตรงเนี้ยตรงหน้าอำเภอเนี่ย ข้างสถานีตำรวจเขาจะมีตลาดเช้านะคะ เป็นวันอาทิตย์ตอนเช้าสักประมาณ ตั้งแต่ตี5นะคะ ที่นี่ถึงประมาณ 11 โมงนะคะ ไม่ถึงเที่ยงนะคะ ก็ ตลาดตรงนี้เขาเปิดได้ สักพักแล้วนะคะ ที่ปิดช่วงโควิดไปเนาะเดี๋ยวตั๊กจะมาถ่ายบรรยากาศว่าตลาดเช้าของชาวแก่งคอยเนี่ยเขามีอะไรแล้วก็มีร้านอะไรเด็ดๆนะคะไปเดี๋ยวไปชมกันนะคะ ข้างในตลาดนะคะว่า เขามีร้านอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ แต่ว่าเอาตรงจริงอ่ะเขาเข้าได้ตั้งแต่ข้างหน้าแล้วนะคะ อันนี้ร้านกับข้าวป้าแมวนะคะ เป็นอ๋อร้านนี้จะเป็นอาหารเหนือเป็นข้าวซอย เป็นน้ำเงี้ยวนะคะ น่ากินมากเลย อันนี้ร้านแรกเลยนะคะ อาหารภาคเหนืออุ๊ยคุณผู้ชมตลาดเช้านี้เขามีอาหารภาคเหนือนะคือหาทานยากนะคะเนี่ย อันนี้แกงอะไรอะคะ
อันนี้น้ำเงี้ยวค่ะ
ว้าวน่ากินมากเลย ไม่รู้เรียกว่าหัวหรือท้ายนะคุณผู้ชมแต่ว่าร้านตรงนี้เขาจะอยู่ติดกับสถานีตำรวจเลย
ขาย
นี่ท้ายๆเนาะอุ๊ยฮังเล โอ้อันนี้น่ากินค่ะ ไปเดี๋ยวตักพาไปเดินข้างในนะคะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาร้านนี้เขาแบบ อันนี้เดินข้างหลังนะคุณผู้ชม เขาก็ขายดีนะขายดีเลยแหละ อันนี้ช่วงเช้าอยู่เลยแล้วก็จะมีแบบ ผักมีผลไม้ของชาวบ้านนะคะ ตักน่าจะมาเช้านะคะเช้ามากเพราะว่าเอาจริงตรงนี้เขาน่าจะเดินประมาณสัก8 โมง7 โมงนะคะ ก็จะมีแบบผักผลไม้ แต่ลักษณะตลาดเขาจะเป็นแบบซอยๆนะคะกับข้าว กับข้าวมีหลากหลายอย่างเลย นี่น่ากินมากๆค่ะ แล้วก็มีกรอบ
ส้มมาจากสวนโดยตรง อร่อยหวานกรอบ
ข้าวโพดค่ะ ขนม โอ้อันนี้ลูกอะไรไม่รู้นะคุณผู้ชม
40 บาทจ้าหมูสับมีนะจ๊ะ หอยทอดจ้า
แม่นี้อะไรอะคะ
บักเมาจ้า
บักเม่า
ฝนตกดีแท้เลย
อ๋อ บักเม่า บักเม่า คือจังบักแง้วแม่นบ่ บ่แม่น <laughs>
ที่เขาไปทำไวน์อ่ะ
อ๋อที่เขาไปทำไวน์ เออ คุณผู้ชมเขามีนะเนี่ย อันนี้เอาไปกินเฉยๆก็ได้เลยเหรอคะ
กินเฉยๆก็ได้ค่ะกินกับพริกเกลือก็ได้
อ๋อ กินกับพริกเกลือก็ได้นะคุณผู้ชมดูดิ
ตำก็ได้
หายากนะเนี่ย เอาดีๆ แล้วก็มีเสาวรสนะร้านนี้ของป่า หนังงัว เออ คุณผู้ชม อันนี้จะมีตลอดไหมคะเนี่ย
อันนี้เป็นฤดูกาลตามฤดู
อ๋อ ตามฤดูกาล ถ้ามีอะไรก็คือจะเอามา อ๋อ เออ คุณผู้ชมเนี่ยร้านนี้นะ ใครที่แบบอยากได้แบบอาหารอีสานพวกเนี่ยหายากเลยนะเนี่ย แล้วก็ผักเผือก
ทอด40 บาทจ้าหมูมีนะจ๊ะ
นี่นะคะ เขาไม่ได้ <chuckles> เอาจริงๆเขามีหลายซอยนะคุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยเขามีแบบผักมีผักหลายอย่างเลยนะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ปลาทูก๋วยเตี๋ยวขนมจีนน้ำยานะคะ ของสดเขาก็มีนะคะเนี่ย อันนี้เป็นโอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ ปลาแม่น้ำนะคะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชม ไซส์ใหญ่บิ๊กๆเลย ปลาดุก หลากหลายเลยนะคะ ข้าวคลุกกะปิบะหมี่แดงขนมจีบ ร้านนี้นะคะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดหากินยากแล้วนะคุณผู้ชม นี่ร้านนี้ ทรงเครื่องข้าวขาหมูโบราณ40 บาท อ๋อซอยแรกนะคะ บรรยากาศเมื่อคืนนี้เขาได้แบบฝนตกนะคุณผู้ชมก็เลยแบบ แฉะๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปซอยไหนกันต่อ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย
ขาหมูค่ะ
ขนมครก ขนมครกแม่จันทานะคะ ร้านนี้ชาววัง
ก็มีนะครับ
จะมีเป็นเผือกมะพร้าวข้าวโพด นะขนมครกเช้าๆร้านนี้เลยนะคะ
อะไรดีครับ
ขายยังไงคะ
กล่อง20จ้ะ อะไรดี
นี่ โอ้ร้านนี้เขาจะมีความฉ่ำฉ่ำเลยนะคะเนี่ยฉ่ำกะทิเลยคุณผู้ชม
มะพร้าวกับข้าวโพดค่ะ
ครับพูดจ้ะ
จะอยู่แบบ ตรงกลางๆหน่อยนะคะคุณผู้ชมซอยกลางหน่อย เขาก็จะมีร้านน้ำมีลูกชิ้นปิ้งนะคะ กาแฟโบราณ ร้านน้ำร้านกาแฟโบราณ อ้าวเจอกันอีกแล้ว <laughs> มาขายเช้าด้วยเหรอคะ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
อืม
ก็มีวันเดียวอาทิตย์หนึ่งก็มีวันเดียว
<laughs> ออกเช้าด้วยออกเช้าด้วย ร้านช่วงเย็นๆเขาก็มาขายช่วงเช้ากันเยอะนะ เป็นขนมไทยทาโกยากิ5 บาท
ขายร้านหนึ่ง
ทาโกยากิก็มีนะคะ ลูกละ5 บาทค่ะ10 ลูกแถม1ลูก ร้านนี้ จะอยู่ตรงทางเข้าเลยนะคุณผู้ชม ปลาจงปลาจอม อ๋อร้านนี้จะเป็นยำมะม่วงสูตรโบราณ อ๋อเป็นปูนาค่ะ อันนี้จะเป็นโซนข้างนอกแล้วนะคะเนี่ย
มะนาวไหมคะ20 บาทเลยค่ะ
เต้าหู้ทอด ร้านเต้าหู้ทอดค่ะร้านนี้ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในนิดนึง มาเจอร้านนี้ ขนมพิซซ่า ขนมปัง อ๋อข้างในเขาจะเป็นไอ้นี่แล้วอ่ะคุณผู้ชม ข้างในเขาจะเป็น เสื้อผ้าไปแล้ว แล้วก็กับข้าวนะคะจะอยู่ข้างในเลย
ข้าวกับข้าวกับข้าว
นี่มีผัดขนุนมานะ
มาค่ะ
กะเพราไก่มีตำหมูมี
อยู่ข้างในหน่อยนะคะมีหลากหลายอย่างเลย
พริกน้ำปลา
อืม ยำแหนมค่ะคุณผู้ชมแซ่บๆเช้านี้ก็มีนะยำแหนม นี่ร้านนี้ทักมาแบบเช้าเลย หอยอะไรอ่ะแม่หอยอะไรอ่ะ
อันนี้หอยทรายค่ะ อันนี้หอยตลับ
หอยทรายหอยตลับ อืม มันเหมือนหอยจุ๊บไหมอะแม่
จ้าแต่มันอร่อยกว่า
เอออร่อยกว่าแต่จะเป็นแบบตัวเล็ก
เนื้อข้างในเขาจะเหลืองขาวค่ะ
ๆอ๋อ
ได้นะคะมะนาวไหมคะ20
ไม่เหมือนหอยจุ๊บ
บาทเลยจ้า
ข้างในจะเหลืองขาว จะอยู่หน้าๆเลยนะคะหอยมะนาวปงมะนาวแป้นก็มีค่ะ
ดูได้เลยจ้า
ทางด้านนู้นเขาจะเป็นเสื้อผ้านะคะแล้วก็พวกต้นไม้นะด้านใน หน่อไม้ อุ๊ยใครไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้เนี่ยมาด้วยเหรอคะเนี่ย มาด้วยเหรอปกติก็มาทุกอาทิตย์
มาได้ประมาณกี่ก็2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
หลายอาทิตย์อยู่เหมือนกัน
ขายดีไหมคะ
ก็พอได้
พอได้แต่ว่าคนจะเดินสายใช่ไหมคะ
ก็เนี่ยเริ่มแล้ว
อ๋อ
อันนี้อากาศก็ยังไม่
ฝากร้านมาลีทองม้วนสดด้วยนะคุณผู้ชมปกติจะอยู่เปิดท้ายนะคะเนี่ยเขาจะอยู่แต่ตรงนี้เป็นที่ประจำไหมคะ
ไม่ประจำ
ก็คือต้องเดินหา
อันนี้ก็เรา
อ๋อ โอเคค่ะ ของหลากหลายเลย ลูกชิ้นนะคะ อ่า ลูกชิ้นนะร้านนี้นะคะ
เฮ้ยพี่ตั๊กมา
<laughs>
มาทำไมไม่บอกไม่กล่าว
ไม่บอกไม่กล่าวเพราะว่าทักแชทไปก็คือไม่อ่านก็เลยไม่ทักอยู่แล
ทักแชท้ใครมาวะ
ว <laughs> ผ้านะคะ เสื้อผ้า เดี๋ยวพาเข้าซอยเนาะ ทอดมันปลากราย หมูทอดนะคะไก่ทอด ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กจะพาเดินตรงซอยนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินซอยตรงโน้นนะคะ
ลองเลยจ้าลอง
ตั๊กว่าคือผลไม้อะเขาเยอะอยู่นะเขาแอบเยอะอยู่ กล้วยปิ้งโบราณ
กล้วยปิ้งโบราณค่ะ
10 บาท เดี๋ยวพาไปเดินแบบซอยสุดท้าย มันก็จะมีแบบพวกของมือสองพวกเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ กิฟช็อป แต่คนคึกคักเนี่ยเขาจะคึกคักช่วงเย็นนะคะเอ้ยไม่ใช่ช่วงสักสายๆตลาดตรงนี้เขาจะมีช่วงสายนะคะ น้ำพริกแซ่บ พาดูน้ำพริกแซ่บร้านนี้นะคะ หลากหลายเมนูเลยนะคุณผู้ชม ชิมได้ด้วย
กินได้จ้ะ
ชิมได้ด้วยนะคะ กุ้งเผา กุ้งเผา
ขีดละ3 5พี่3 ขีด 100
กุ้งเผา กุ้งทอด โอ้อันนี้ตัวละ5 บาทนะคะเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา20 บาท ลูกชิ้นปิ้งริมฟุตบาทนะ จอดกันได้เลยริมฟุตบาท โอ้มีปลาด้วยค่ะคุณผู้ชม โอ้น้องน่ารัก40 บาท ตัวละ40 บาทค่ะ
มุมนู้นยังไง
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มีปลากัดด้วย ขนมจีนน้ำยานะคะ สลัดโล อันนี้ก็เริ่มพระอาทิตย์เริ่มออกแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้หมูทอด หมูทอด หมูทอด ผักสวนครัว โอ้โหกำเริ่มเลยคุณผู้ชม ไก่ย่างค่ะ เลือกได้ค่ะ ซื้อได้ค่ะ ไก่ย่าง ไก่ปิ้ง สลัดโล
มีหมดนะ อันนี้มีพวกไหนเยอะเนี่ย
ข้าวแตนนะคะ ข้าวแตนร้านนี้ 20 บาท คุณผู้ชม อยู่ด้านในๆหน่อย ผลไม้ที่นี่เขาก็เยอะเลยนะ นี่นะคะ ผลไม้สดๆ สดๆจากสวน บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่งนะคะ แล้วก็ ฝั่งตรงนี้อีกหนึ่งฝั่ง ก็จะประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชมบรรยากาศ คนก็เยอะอยู่นะ จะเยอะช่วงสายๆอะค่ะ ตลาดนี้นะคะ ก็เปิดแล้วนะคุณผู้ชมจากที่ห่างหายไปสักประมาณช่วงโควิดอะเนาะเขาก็ปิดตลาดไป แล้วก็เพิ่งจะมาเปิดได้ประมาณ4 เดือนนะคะ ตรงนี้ ก็ของทานนะคะ เช้าๆ แต่ว่าก็เยอะนะ แล้วก็ เป็นร้านแบบหลายๆร้านเลยที่แบบช่วงเช้าๆ ใครที่ยังไม่มีตลาดก็มาเดินกันได้เลยนะคะ ช่วงสัก ตี5นะคะถึงประมาณ5 โมงเช้านะคะก็มาเดินกันได้นะคะมีแค่วันเดียวค่ะทุกวันอาทิตย์เนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเราตั๊กต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบรรยากาศเช้าค่ะคุณผู้ชมนะคะยังไม่ค่อยตื่นเลยนะไป กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับตั๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ